สวัสดีครับ วันนี้มาที่พระธาตุพนมนะครับ จังหวัดนครพนมนะครับ ซึ่งได้มากับคณะของอาจารย์ออสวัดน้อยนะครับ ของอุดรธานี ซึ่งจะได้มาทำพิธีนะครับ อันนี้ขออนุญาตนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการทำพิธีของแต่ละปีที่ของอาจารย์ออสนะครับ ได้เดินทางมา นี่ก็คือเครื่องที่เรา สวยงามมากนะครับ สวยมากนะครับ นี่คือพระธาตุพนม ยอดของพระธาตุพนมนะครับ วันนี้ก็ยังมีคนมาจำนวนมากนะครับ แต่ก็ได้ทำตามมาตรการนะครับ ก็คือสวมแมสแล้วนะครับ ที่ทางผ่านแต่ละจุดก็จะมีจุดคัดกรองนะครับ เรียบร้อยนะครับ นี่บริเวณที่เราจะทำพิธีนะครับ
พี่สาวอยู่ไหน พี่สาว
ไปเดินท่องสวดอิติปิโสสัก
คุณสิริรักษ์
สามรอบก่อน เราไปเดินเนาะ
เราไม่ต้อง เขียนมาแล้ว พี่ดูบอลนั่นลงมาจากรถอะไร
วันนี้ได้มาแล้วนะครับ ก็เลยจะเดินสวดอิติปิโสนะครับ เพื่อเป็นการถวายนะครับ เพราะว่าเห็นแต่ละคณะที่มาเขาก็จะสวดมนต์บูชานะครับ แล้วแต่ละคณะนะครับ ว่าจะสวดบทไหนนะครับ สำหรับผมก็จะสวดอิติปิโสนะครับ Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho วิชชาจะระณะสัมปันโน สุคะโต โลกะวิทู อะนุตตะโร ปุริสะทัมมะสาระถิ สัตถา เทวะมะนุสสานัง พุทโธ ภะคะวาติ อิติปิโส ภะคะวา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ วิชชาจะระณะสัมปันโน สุคะโต โลกะวิทู อะนุตตะโร ปุริสะทัมมะสาระถิ สัตถา เทวะมะนุสสานัง พุทโธ ภะคะวาติ อิติปิโส ภะคะวา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ วิชชาจะระณะสัมปันโน สุคะโต โลกะวิทู อะนุตตะโร ปุริสะทัมมะสาระถิ สัตถา เทวะมะนุสสานัง พุทโธ ภะคะวาติ อิติปิโส ภะคะวา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ วิชชาจะระณะสัมปันโน สุคะโต โลกะวิทู อะนุตตะโร ปุริสะทัมมะสาระถิ สัตถา เทวะมะนุสสานัง พุทโธ ภะคะวาติ อิติปิโส ภะคะวา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ วิชชาจะระณะสัมปันโน สุคะโต โลกะวิทู ปุริสะทัมมะสาระถิ สัตถา เทวะมะนุสสานัง พุทโธ ภะคะวาติ อิติปิโส ภะคะวา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ วิชชาจะระณะสัมปันโน ไป แบตหมดละ โอ้ ไม่ใช่ นี่เต็ม มานั่งมา สวดต่อ เราไม่ได้เอาที่นั่งมา โอ้ เราลืมเอาเบาะนั่งขึ้นรถเลยเนาะ รองเท้าเราอยู่ทางโน้นไง เอารองเท้าก่อน ของวางเยอะ ผลไม้ ผลไม้ที่ต้องมาได้เยอะ ไม่คุ้นเคยกับรองเท้าแตะ
เดี๋ยวเพิ่นไหว้ตะกี้มาได้เหรอ ไม่เอารองเท้าไปบอก
ไปซื้อดอกไม้ซื้อไป เย็บไป
เข้าไหมห้องน้ำเข้าไหมห้องน้ำ
สอง แล้วหนูก็พอตั้งแต่ปี 59 หนูก็หายไป 4 ปี อาจารย์ด่าอยู่เนี่ย
เข้า
นี่มาคิดหัวสวยนะพี่คนนอนหลับ